ครับ ผมคุณวุฒิ ตันตระกูลนะฮะ อดีตรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง กรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาขาสังคมการบริหารราชการแผ่นดินและการบังคับใช้กฎหมายนะฮะ ประวัติการทำงานนะฮะเป็นข้าราชการ รัฐสภาสามัญตั้งแต่ปี 2530 นะฮะ เริ่มรับราชการใน ตำแหน่งนิติกรระดับ 3 เติบโตมาในตำแหน่ง ต่างๆ จนถึงตำแหน่งที่สำคัญคือเป็น ผู้อำนวยการสำนักกฎหมาย ผู้อำนวยการสำนักงานเลขานุการกร ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย แล้วก็ รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร รับราชการมา 37 ปี มีความเกี่ยวข้องกับท่านประเสริฐ ปัทมสุคนธ์นะฮะคือผมเป็นหลานตานะฮะ คุณแม่ผมเป็นลูกสาวของท่านประเสริฐ ปัทมสุคนธ์ ท่านประเสริฐเนี่ย ท่านเกิดเป็นคนอยุธยานะฮะ เกิดที่ ริมแม่น้ำป่าสักนี่จะ นะฮะ ใกล้กับวัดกลางท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ได้มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ชั้นมัธยมอยู่ที่โรงเรียนมัธยมวัดเบญจมาบพิตรนะฮะแล้วก็ศึกษาที่พระนเชียการเจ้าพระยา หลังจากนั้นก็ไปรับราชการทหารนะฮะจนมีตำแหน่งเป็นนายดาบแล้วก็มีการปลดประจำการ หลังจาก มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 นะฮะ ก็ถูก เรียกตัวให้มาช่วยงาน ในด้านธุรการของสภาชุดนั้นนะฮะ ช่วงนั้นจะ มีผู้มาปฏิบัติงานให้กับทางสภาประมาณ 7 ท่านนะฮะ เป็น เจ้าหน้าที่ชวเลข ในปี 2476 นะฮะก็ได้มีการ บรรจุทำงานอยู่ในนั้นเป็นผู้ปฏิบัติงานเต็มตัว นะฮะ หลังจากนั้นท่านก็ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จนได้ วุฒิการศึกษาธรรมศาสตร์บัณฑิต หลังจากนั้นแล้วท่านประเสริฐท่านก็เริ่มรับราชการมาเรื่อยๆดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ กองปฏิคมกองกลางนะฮะ แล้วก็กองการประชุม แล้วก็จนได้ไต่เต้าจากเป็นรองเลขาแล้วก็เลขาธิการรัฐสภาของสำนักงานเนี่ยสมัยก่อนบางครั้งก็จะมีการแยกว่าเป็น สำนักงานเดียวรับผิดชอบสภาสองสภาจะเป็นสำนักงานเลขาธิการรัฐสภา หรือบางกรณีมีการแยกออกเป็นสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา นะฮะของคุณตาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของทางสภาผู้แทนราษฎรเป็นหลัก นะฮะ เมื่อคุณตาเริ่มมาปฏิบัติงาน ช่วงนั้นเราอาจจะยังไม่เรียกว่าเป็นข้าราชการนะฮะในเบื้องต้นในครั้งแรกเนี่ย ไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าตอบแทนเพียงแต่ หน่วยงานหรือทางราชการเนี่ยจัดหาให้นะเจ้าหน้าที่ 7-8 คนที่มาทำงานเนี่ย หลังจากนั้นพอได้เงินเดือนก็ได้ไม่กี่สิบบาท นะฮะช่วงนั้น หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการบรรจุเป็นข้าราชการแต่ว่า ข้าราชการที่บรรจุเนี่ยเราเป็นข้าราชการพลเรือนข้าราชการสภาเนี่ยเพิ่งมาแยกออกเป็นข้าราชการรัฐสภาเนี่ยภายหลังพ.ศ. 2518 นะฮะ ถึงจะเป็นข้าราชการสภา การปฏิบัติงานที่คุณตาเคยเล่าให้ฟังนะที่นั้นนะที่ทำการก็อยู่ในบริเวณพระที่นั่งอนันต์ เป็นอาคารชั้นเดียว นะฮะผมตอนเด็กผมก็เคยมาหาคุณตาไปวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นนะเป็นอาคารชั้นเดียวมีผู้ปฏิบัติงานไม่เท่าไหร่ ไม่กี่คนแต่ต้องสามารถรองรับการทำงานได้ มีบางช่วงเนี่ย ที่ ต้องปฏิบัติทางที่เราฟังต้องปฏิบัติงาน หลายวันติดกันเช่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจบางครั้งเนี่ยที่เขาเรียก7 วัน 7 คืนเนี่ยนะก็ต้องอยู่ ข้าราชการ มีความรักและผูกพันกันมากนะฮะ มีถ้าสังเกตให้ดี ที่แถวราชวัตรเนี่ยบ้านกับผมเนี่ยจะเรียกว่าซอยมิตรอนันต์ นะฮะคุณตาเคยเล่าให้ฟังว่า เคยหารือกับท่านรองเลขา แล้วก็ผู้บริหารของทางสภาเกี่ยวข้องว่าเนื่องจากข้าราชการสภาเนี่ย นอกจากเงินเดือนหรือเงินล่วงเวลาเนี่ยเราไม่มีรายได้อื่น เพราะฉะนั้นสวัสดิการของข้าราชการสภาเนี่ยพอภายหลังที่เราไม่มีพอภายหลังที่ปลดเกษียณหรือต้องออกจากราชการไปแล้วเนี่ยราชการไม่มีที่อยู่อาศัย คุณตาก็เล่าให้ฟังว่าก็ได้หารือกับ ทางสถาบันการเงิน หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การจัดสวัสดิการของรัฐเนี่ย หาที่ให้สักแปลงหนึ่ง ขนาดใหญ่เนี่ยเพื่อแบ่งจัดสรรให้กับข้าราชการสภาลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานต่างๆรวมถึงสส ด้วยนะฮะ ก็ให้อยู่ใกล้ๆบริเวณสภา ซอยมิตรอนันต์เนี่ยก็จะอยู่ถนนนครชัยศรีอยู่ตรงเข้าออกได้สองทางฮะข้างหนึ่งอยู่ที่ตรงออกตรงกรมสรรพสามิต อีกข้างหนึ่งออกอยู่ที่สถานีรถไฟ สามเสนนะฮะ ก็มีการจัดที่ดิน ในราคาถูก แล้วก็ผ่อนจ่ายกับทางสถาบันการเงิน นะฮะข้าราชการสภาลูกจ้างหรือเจ้าที่ตำรวจสภาก็จะมี ผู้มีรายได้ที่ไม่เท่ากันคนที่มีรายได้มากก็จะมีความสามารถในการ ผ่อนจ่ายในแปลงขนาดใหญ่หน่อย คนที่มีความสามารถน้อยก็จะเป็น แปลงเล็กๆไปแต่ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเพื่อความสะดวก ในการปฏิบัติหน้าที่ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ข้ามวันข้ามคืน เคยถามคุณตาว่าทำไม ไม่เอาชื่อตัวเองมาเป็นชื่อซอยเหมือนที่คนอื่นเขาตั้งกัน คุณตาบอกว่าไม่เอานะฮะท่านไม่เอาท่านบอกว่ามันเป็น สิ่งที่เกิดประโยชน์กับส่วนรวม แต่ท่านขอตั้งว่าเป็นมิตรอนันต์ มิตรนี่ก็คือ คนที่มีความรักใคร่ผูกพันกัน อนันต์เนี่ยมาจากคำว่าพระที่นั่งอนันตสมาคม เลยเอาสองคำนี้มารวมกัน เป็น ซอยมิตรอนันต์นะฮะก็จะมีปัจจุบันนี้ก็ยังมีบางข้าราชการหรือผู้ที่เคยเป็นข้าราชการบางส่วน นะ ยังมีรกรากอยู่แถวนั้นนะฮะก็ ตาบอกก็สะดวกดี เราบางทีดึกดื่นเราบางคนที่มีรถบางคนที่ไม่มีรถก็สามารถกลับด้วยกันได้นะหรือก็อาศัยไหว้วานกันมาช่วยกันทำงานหรือดูแลบ้านหรือครอบครัว สมัยก่อนก็จะสนิทกันมาก บางคนก็จะฝากบ้านไว้กับบางคนที่ไม่ต้องมาเข้าเวรเลยอันเนี้ย ก็ ผมดูแล้วว่าเป็น วิสัยทัศน์ซึ่งยากที่ในคนที่สมัยนั้นจะคิดถึงนะฮะ พอคุณตามาเล่าให้ฟังก็จริงมันก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันก็เป็นประโยชน์ สำหรับหนังสือของคุณตานะฮะบันทึกความทรงจำ42 ปีเนี่ย ก็เป็นหนังสือ ซึ่ง คุณตาตั้งใจทำนะฮะ แล้วก็เป็นหนังสือที่ มีการทำ ถ้าในความเห็นของผมเป็นการทำที่ยาก เพราะสมัยก่อนเนี่ย เราไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ในการหาข้อมูลในการเก็บและรวบรวมข้อมูลอย่างสมัยนี้เห็นไหมถ้าสมัยนี้เราจะทำแล้วก็ค้นคว้าทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อดึงประวัติตรงโน้นตรงนี้มาทำแต่สมัยก่อนเนี่ยไม่มี และคนทำเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีวินัยมาก เช่นว่าประชุมสภาวันเนี้ย คุณต้องเก็บข้อมูลเห็นไหมเพราะวันนี้เลยหรืออย่างมากก็อย่างช้าไม่เกินวันพรุ่งนี้ เพราะว่า สัปดาห์หน้าถ้าคุณไม่เก็บคุณจะลืมแล้ว หรือถ้าคุณไม่บันทึกไว้เนี่ยคุณไม่สามารถจำได้และถ้าสังเกตให้ดีหนังสืออันเนี้ย มันไม่ใช่มีเฉพาะกิจกรรมภายในสภา มันมีความเป็นมาเป็นอยู่แล้วก็ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกสภาด้วยสองอย่างประกอบกัน นะฮะซึ่ง ในสมัย 2,400 กว่าๆเนี่ย เป็นเรื่องยากซึ่งคนคนหนึ่งจะสามารถ เอาความข้อมูลของสภาที่ปรากฏอยู่ในจริงๆ กับข้อมูลภายนอก สื่อหนังสือพิมพ์หรือวิทยุอะไรก็ตามเนี่ย เอามาบันทึกเก็บไว้เป็นหลักฐานอย่างชัดเจนอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 40 กว่าปีเนี่ย ผมว่า เป็นเรื่องยากนะแม้สมัยนี้ก็ยังยากอยู่ ต้องคนคนนั้นน่ะต้องมีวินัยอย่างมากเลยในการที่บังคับตัวเองให้ต้องรวบรวมข้อมูลให้อัปเดต เพราะเวลาที่ผ่านไปมันทำให้ความทรงจำ หรือข้อมูลเหล่านี้ มันขยับออกไปคลาดเคลื่อน คุณตาก็เล่าว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ในหนังสือของท่านเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เป็นสิ่งที่ท่านค้นคว้าจริง สิ่งใดที่ท่านไม่เห็นด้วยตาตัวเองหรือไม่สามารถค้นคว้าหรืออ้างอิงได้เองเนี่ย ท่านจะไม่เขียนไว้ท่านจะไม่นั้นไว้รวมถึงข่าวที่ปรากฏอยู่ภายนอกหรือสถานการณ์ต่างๆที่จะนำมารวมไว้เป็นข้อมูลสำหรับวันนั้นสัปดาห์นั้นเดือนนั้นหรือปีนั้นเนี่ย ถ้าท่านไม่ได้พบไม่ได้เห็นหรือท่านไม่ได้ตรวจสอบตัวเองนะ ท่านจะไม่นำมาใส่ไว้เพราะท่านถือว่า ข้อมูลในหนังสือฉบับเนี่ยเป็นเอกสารที่ต้องสามารถอ้างอิงได้ และข้อสำคัญ ต้องไม่มีความเห็นส่วนตัวนะฮะไม่ว่าจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคนขององค์กรหรือของหน่วยงานหรือของสถานการณ์ใดๆเนี่ย ท่านจะไม่เอาความเห็นส่วนตัวของท่านมาใส่ไว้ในหนังสืออย่างเยี่ยงเด็ดขาด เพื่อให้ไม่เกิดความโน้มเอียงหรือไม่เกิด ความเห็นบวกหรือลบหรือมีอคติใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นภายใต้ข้อมูลของหนังสือฉบับนี้ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญซึ่ง คนหลายๆคนถ้าหากอยากจะทำหนังสือในลักษณะ ที่สามารถอ้างอิงได้เป็นกลางเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย เป็นหัวใจสำคัญของหนังสือฉบับนี้หนังสือฉบับเนี้ย สุดท้ายแล้วได้รับรางวัลดีเด่นนะฮะจากมูลนิธิของธนาคารกรุงเทพตัวท่านก็ยังภูมิใจอยู่ว่า สิ่งที่ท่านทำไปเนี่ยเป็นประโยชน์กับการค้นคว้าแม้เป็นประโยชน์กับ ผมเองก็ตามนะฮะภายในการปฏิบัติงานของสภาเนี่ย ผมก็ใช้หนังสือตัวเนี้ย ในการหาข้อมูลซึ่งบางทีได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาหรือเป็นงานที่ต้องปฏิบัติมาแต่เราไม่รู้ว่า แนวทางปฏิบัติเดิมเนี่ยเขาเป็นยังไงหรือเรื่องราวมาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไง จะกลับไปสืบค้นจากหนังสือไหนก็ไม่มี นะฮะไม่รู้จะเอาที่ไหน ก็ได้หนังสือของคุณตาเนี่ยเป็นหลัก อย่างตัวอย่างเช่น เมื่อมีการปฏิวัติขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ จะมีการจัดตั้งสมัชชาแห่งชาตินะ ขึ้นมา โจทย์ที่ได้รับก็คือ ให้ใช้รูปแบบเดียวกับสภาสนามม้า ผมก็นึกสภาสนามม้าเนี่ยผมอายุเท่าไหร่ตอนนั้นนะฮะ ไม่รู้จะไปหาข้อมูลที่ไหน ก็เห็นหนังสือคุณตาเนี่ยก็มาเปิดดูอ๋อก็จะรู้ว่า สภาสนามม้าเนี่ยมีที่มายังไง มีรูปแบบและวิธีการเลือกตัวสมาชิกสภาเขายังไง ทำได้ยังไงเนี่ยก็เอามาเป็นโมเดล ในการทำข้อมูลเพื่อนำเสนอผู้มีอำนาจเนี่ย ในการกำหนดวิธีการปฏิบัติ ในสภาสนามม้าหรืออย่างเช่น ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงิน นะฮะ ไม่รู้ว่ามีที่มายังไง พอ มาถึงตอนนั้นใช้รัฐธรรมนูญ 2521 แล้ว ผมมาราชการนี้แล้วตกลงว่า ที่มาของคำเนี่ย มีเป็นยังไงผมก็เลยหนังสือของคุณตาเนี่ยเอามาไปค้นดูอ๋อเขามีที่มาอย่างนี้นะมันสามารถอธิบายเพราะถ้าเรารู้เฉพาะตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเจตนารมณ์จริงๆของการกำหนดให้พระราชบัญญัติบางประเภทเนี่ยเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงินเนี่ยมันคืออะไรมีที่มายังไง แต่พอเราได้ข้อมูลจากหนังสือของคุณตาเนี่ยเราจะรู้แล้วก็จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะ ปฏิบัติงานยังไงเพื่อให้ถูกต้องตามเจตนารมณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ในส่วนความผูกพันระหว่างผมกับคุณตานะฮะคุณตามีหลานอยู่16คนนะฮะ แต่ว่าผมเป็นหลานคนเดียวนะที่ใกล้ชิดกับคุณตานะฮะ ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวเนี่ยคือบ้านผมอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟสามเสน คุณตาก็จะพานั่งรถไฟ มาลงที่หัวลำโพงนะฮะแล้วก็เดินที่แถวเยาวราชสำเพ็ง พาหุรัดแถวนั้นนะ คุณตาก็จะอธิบายถึงประวัติของเมืองเก่า ในระหว่างนั้นรวมทั้งร้านอาหาร ต่างๆที่มีความเป็นมาตั้งแต่ในอดีต นะฮะว่าร้านไหนเป็นยังไงมีที่มายังไงประวัติของการอพยพของคน จีนที่มาตั้ง รกรากที่เมืองไทยเนี่ย เป็นยังไงในเขตเมืองเก่านะฮะซึ่งทักษะตัวเนี้ยติดตัวผมจนมาถึงปัจจุบันเกี่ยวกับอาหารนะถ้าตาดูก็จะรู้ว่า ในเรื่องของประวัติศาสตร์ที่คุณตาได้ปลูกฝังนะฮะแล้วก็ถ่ายทอดมา นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่มีการ เลือกตั้งสสนะฮะผมก็มักจะติดตามคุณตาไปในหลาย ๆ ที่เช่นสนามหลวง ในการไฮปาร์คนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่สสมาหาเสียงกันผมก็ยังเป็นเด็กเล็กนะก็ตามคุณตาไปหรือในกรณีที่มีการประกาศผลการเลือกตั้ง ส่วนใหญ่ก็จะตามไปที่ ลานปัจจุบันคือลานคนเมืองกทมเนี่ย ก็จะมีการขึ้นผลการเลือกตั้งของสสในแต่ละเขตของกทมว่าเท่าไหร่คือเรียกว่าได้รับการปลูกฝังทางการเมืองมาตั้งแต่เด็ก แม้ใน บางครั้งที่สภามีการถ่ายทอดการประชุม เช่นในสมัยที่ รัฐบาลต้อง หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชต้องมีการแถลงนโยบายซึ่งการแถลงนโยบายต่อสภาครั้งนั้นน่ะเป็นการแถลงนโยบายที่ ต้องมีการลงมติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบซึ่งตามปัจจุบันแค่รับทราบ ก็ยังช่วยคุณตาเนี่ยในการตรวจนับดูว่าคะแนนเสียงเห็นชอบเท่าไหร่เห็นชอบเท่าไหร่ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณสัก10 กว่าขวบ นะฮะอันนี้ก็เป็นความผูกพันและเป็นความภาคภูมิใจและปลูกฝังมาจนปัจจุบัน แม้ก่อน จะรับราชการนะฮะ รับแต่ภายหลังที่คุณตาเกษียณอายุแล้วเนี่ยก็จะมีข้าราชการของสภาเนี่ย มาหาที่บ้าน นะฮะมาปรึกษาคุณตา ในเรื่องต่างๆซึ่งเขาไม่สามารถจะหาคำตอบหรือแนวทางปฏิบัติที่เคยปฏิบัติได้ ผมก็เป็นเด็กๆอ่ะก็ไปนั่งฟังดู มันก็คงซึมซับไป ในความคิดหรือในหัวใจอยู่ว่าอ๋อเรื่องนี้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ คุณตาก็พยายามสอนหรืออธิบายถ่ายทอด ในช่วงเวลาที่ท่านอยู่เนี่ยเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆของสภา ทำให้ก่อนตั้งแต่ก่อนเข้ามารับราชการที่เนี่ย ผมแทบจะทราบทุกเรื่องของกระบวนการหรือแม้กระทั่งผู้คนนะฮะหรือแม้กระทั่ง วิถีปฏิบัติของสภาเนี่ยได้เกือบหมดแล้ว แทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเท่าไหร่เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่คุณตาได้วางรากฐานไว้ให้ตั้งแต่ก่อนรับราชการที่นี่ครับ สำหรับคำสอนของคุณตานะฮะเนื่องจากว่าคุณตาเนี่ยเป็นข้าราชการนะฮะแล้วก็มีลูกถึง6คน นะฮะ แล้วก็คุณยายก็เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงานอะไร เพราะฉะนั้นแล้วก็ลูกของคุณตาเนี่ย ผมว่าเป็นการเลี้ยงลูก6คนที่สมบูรณ์แบบ 100% เลยนะฮะในเพราะว่าทุกคนได้เติบโตได้รับราชการหรือ ปฏิบัติงานในรัฐวิสาหกิจในตำแหน่งที่สูง รวมทั้งคู่สมรส ของลูกคุณตาเนี่ย ก็ได้รับ การทำงานแล้วก็มีตำแหน่งที่ สังคมยอมรับหมดเลยนะฮะผมถือว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันสำหรับข้าราชการคนหนึ่งที่มีรายได้ทางเดียวแต่สามารถทำให้ครอบครัวสมบูรณ์ได้ 100% คุณตาก็บอกว่าการ ประหยัดนะฮะแล้วก็การดำเนินการที่ถูกต้อง การรักษาอยู่ในกรอบของกฎระเบียบวินัยทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ลูกๆของคุณตาทั้งหมดเนี่ยฮะ ก็ได้ดำเนินการตามรอยคุณตามา ทั้งสิ้นนะฮะลักษณะก็ลักษณะนิสัยก็จะเป็นนิ่งๆเหมือนกับผมนี่แหละคล้ายๆจะเป็นสเต็ปเหมือนกันแต่แต่ละคนก็รักกันนะฮะแล้วก็ยึดมั่นในที่สิ่งที่คุณตาสอนพี่รักน้องน้องรักพี่ สอนกันนะฮะแล้วก็ประหยัดแล้วก็สามารถพาครอบครัวของแต่ละครอบครัวเนี่ย ไปได้อย่าง เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะผมว่าอันเนี้ย เป็นหลักที่คุณตาถึงแม้บางครั้งไม่ได้พูดแต่คุณตาทำให้เห็น นะฮะผมว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์มาก ถ้าจะเทียบปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ย ที่ ผู้ใหญ่เนี่ยพูด แต่เด็กไม่ฟัง นะฮะ สอนเท่าไหร่เด็กก็ไม่ฟัง แต่ขอให้เข้าใจว่าในทุกวันเนี่ย เด็กเนี่ย เขาจะเชื่อในสิ่งที่เราทำ มากกว่าสิ่งที่เราพูด นะฮะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ดีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าคำสอน เราปฏิบัติให้ลูกเราเห็นยังไง นะมันจะดีกว่าให้เราไปสอนลูกเป็นร้อยคำนะฮะ เราสอนเราเป็นคนดี เราทำตัวที่ดี ลูกเราก็จะเชื่อเรามากกว่าเราไปสั่งว่าให้เขาเป็นคนดี เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่คุณตาเป็นแบบอย่าง การสอนของคุณตาเนี่ยบางครั้ง ไม่ต้องบอกว่าสอนนะฮะเป็นการอธิบายหรือเป็นการ ชี้แนะ ในสิ่งที่ผ่านมาหรือวางรูปแบบในการอธิบาย ทำตัวอย่างให้เห็น นะ เราจะเข้าใจและจำไปได้เอง มากจะดีกว่าให้เอาเด็กมานั่งแล้วก็สอนเขา นะฮะ แต่สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมทำกับลูกผมเหมือนกันผมจะ เวลาผมจะสอนลูกผมก็จะไม่บอกหรอกว่าคุณจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ผมก็จะยกตัวอย่างหรืออธิบายหรือวิธีวางวิธีการแนวทางปฏิบัติให้เห็นว่า เนี่ยให้เห็นว่าสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยควรจะทำยังไง ซึ่งภายหลังนานๆไปทีลูกเขาก็เผลอมาเล่าให้ฟังว่าที่ลูกก็ทำอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเราทำตัวอย่างให้เขาเห็น นะเพราะนั้นก็อันเนี้ยสิ่งที่จริงๆก็คืออยากจะฝากไว้สำหรับ คนที่เป็นข้าราชการสภานะฮะหรือเป็นผู้บังคับบัญชาในต่อไปนะ สิ่งที่เราทำเนี่ย จะดังกว่าคำที่เราพูด นะฮะเราทำให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนเช่นไหนเป็นคนดี เป็นคนปฏิบัติถูกต้องตามกฎเราไม่ฝ่าฝืนกฎเรารักษาระเบียบวินัยเราซื่อตรงทำให้เขาเห็น แล้ว เด็กเขาจะเชื่อเราเอง นะฮะไม่ต้องไปเที่ยวบอกว่าฉันเป็นคนดีมีศีลธรรม จริยธรรมอะไรพวกนั้นนะบางทีพวกนั้นมันเป็นนามธรรม เด็กทุกวันเนี่ย ชอบเห็นรูปธรรม แล้วทำให้เขาเห็น ผมว่าเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกว่า